มาใหม่แบบหลับตา
ไป เขาเรียกอะไรนะ
ซาบซึ้ง
ลึกลึก
ลึกๆนี่
ไอ้นี่กำลังจะให้หวยกำลังจะให้หวย
ได้หวยมาอาจารย์เดี๋ยว
อาจารย์กำลัง
ไป
ส่งอยู่
เดี๋ยว อาจารย์ไป
หลับจริง
เดี๋ยวต้องไปซื้อ
แล้ว
อะไร อะไร แก้ออก มันคือเลขอะไร
ต่อลูก
อัดไว้อัดไว้
ว่า
อะไรวะ
เลขอะไรวะ
เลขอะไรวะ
ไม่เป็นเลขอ่ะ
เหนียว
เอาเหรอ
อย่าให้น้องงมงายเดี๋ยวม้าด่าน้อง
อะไรนะ
อย่างงมงาย
อ๋อ
เฮฮา
ไปกดโดน อะไรนะเมื่อกี้
นี่ต้องไปไม่งั้นมันปิดเคาน์เตอร์
จากปากไว้ไปก็เดามา
ไม่ได้ ไม่บอกเลยอาจารย์ยังไม่บอก
พี่อะไรนะพี่นุช
317
317
มาจากไหนเนี่ย
พี่เอ
มาจากไหนเนี่ย
หมดตัวอีกไหม พี่เอหมดตัวทุกรอบอ่ะ
บ้านขายบ้านมีรถขาย
ไปแค่ทวิตอะไรก็ตามพี่เอเอาไปตีได้หมดอ่ะ หมดเยอะมาก
มันออกใน3ตัวนี้แน่นอนแต่ต้องสลับกัน
เอ๊
ออกครบ3ตัว
เหรอ
จากสถิติที่ไบบอกมา
ยามพี่เอง
317
พี่เอกับพี่อ๋อยนี่แหละหมดตัวได้คนนี้
ตัวแน่อย่าเล่นนะ
ขายหมดแล้ว